โอ้ยพี่น้องมาแม่มาแม่มาเก็บเห็ดเผาะซอยนี่เด้อนี่โอ้ยคือโพดโพดพี่น้อง โอ้ยเห็ดเผาะภาคใต้ไหม โพดอีดีป่ะโอ้ย พี่น้องเอ้ยเป็นกองเป็นกองเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดเผาะ เห็ดเผาะภาคใต้สิพี่น้องเอ้ยโอ้หลายแห้งว่ะ โอ้ผมว่าแต่อยู่ไสเนาะช่วงนี้เนาะฝนตกที่ไหนพี่น้อง มาเลยมาเบิ่งโอ้ยกองเต็มเลยพี่โอ้ยพี่ คักอีดีป่ะ โอ้ยหมานแห้งว่ะมื้อนี้ เห็ดเผาะเฮานี่หลายอีดีป่ะ โอ้ย เป็นห่าแห้งพี่เด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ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 เก็บเห็ดเผาะนำกันเด้อ โอ้หลายแห้งพี่น้องโอ้มาเก็บซอยข่อยแน่นี่ คือหลายแห้งเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะภาคใต้ โอ้ยเฮ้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 โอ้ย ว่าแล้วว่ามันต้องหมานมื้อนี้นะ เออว่าแล้วต้องหมานอืม โอ้ยเฮ้เฮ้ โอ้ยพ่ออีแม่เอ้ยคือโพดคือโพดแท้ มาเด้อมาเด้อพี่เห็นออกมาพี่โอ้ย เงาเดียวนี่ละคือนี่เนาะโอ้ย หลายแห้งว่ะ โอ้ เป็นเป็นหอบเลยงานนี่พี่พี่ โอ้พูดโอ้ย พ่ออีแม่เอ้ยเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะเห็ดเผาะ โอ้ย โพดแล้วพี่โพดแล้วโพดแล้วอืม พูดโอ้ย คักขึ้นเนี่ยแท้ เห็ดเผาะบ้านข่อย เป็นกองเลยมาเด้อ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 หมานแห้งมื้อนี้มาเก็บเห็ดเผาะนำกันครับ